สวัสดีค่ะโต๊ะกังเซ็นจูรี่ชื่อนี้มีแต่ทองลายสวยนะคะสำหรับวันนี้ก็นำเอากำไลทองน้ำหนักหนึ่งบาทนะคะมาแนะนำให้ได้ชมกันในซึ่งใน จำนวนนี้นะคะก็จะมีบางลายที่ท่านผู้ชมเคยได้ชมรีวิวไปแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของบางลายก็ยังไม่ได้ชมกันนะคะเดี๋ยวเรามาลองรับชมกันว่าช่วงนี้เรามีลวดลายอะไรสวยๆมาแนะนำให้ชมกันนะคะก็สำหรับลายแรกขออนุญาตแนะนำเป็นลายนี้ค่ะจะเป็นลายที่เป็น สามกษัตริย์นะคะซึ่งจะเป็นสามสีนะคะตัวก้านจะเป็นลายสีทองแล้วก็ตัวเม็ดต่างๆเนี่ยจะผสมไปด้วยสามสีนะคะซึ่งจริงๆแล้วเรือนตัวเรือนเนี่ยก็จะเป็นทองทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า ล้วนๆนะคะแต่ว่าเม็ดกลางเนี่ยเราจะมีการ เลเซอร์สีพิงโกลงไปบนผิวทองนะคะทำให้ดูเป็นสีชมพูนิดนึงนะคะสีทองคำขาวนิดนึงนะคะซึ่งปัจจุบันก็หลายๆท่านก็ เรียกว่านิยมเนาะเพราะว่าเวลาการสวมใส่ใช้งานแล้วเนี่ยจะทำให้รู้สึกว่าแบบปลอดภัยไม่อันตรายด้วยนะคะแล้วก็ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบงาน ไม่มีไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีตัวล็อกนะคะจะเป็นกำไลแบบสามารถใส่สวมใส่เข้าไปที่ข้อมือได้เลยค่ะนะคะทั้งหมดก็จะประมาณสิบเอ็ดเม็ดนะคะต่อด้วยก็จะเป็นแบบลายดิสโก้นะคะเดี๋ยวซูมให้ดูลวดลายนิดหนึ่งนะคะเป็นเม็ดดิสโก้ นี่ค่ะแล้วก็เม็ดสีทองนะคะสลับกันไปค่ะ นะคะวิธีการสวมใส่ใช้งานของกำไลตัวนี้นะคะก็จะ สามารถบิดเล็กน้อยนะคะแล้วก็สับเข้าข้อมือด้านด้านข้างแบบนี้นะคะกดลงไปเรียบร้อยแล้วก็บิดกลับเข้ามาให้เสมอกันนะคะปึ๊บสามารถดัดได้เล็กน้อยนะคะเพราะว่าทอง เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ยจะค่อนข้างนิ่มนะคะแล้วก็ด้านหน้าเวลาสวมใส่ออกมาก็จะน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ เวลาถอดใช่ไหมคะเวลา เวลาเราจะถอดเนี่ยก็ใช้วิธีเดียวกันนะคะก็คือบิดมือเข้าด้านข้างนิดนึงแล้วก็ เอาออกมาง่ายๆแบบนี้เลยค่ะนะคะ นี่เราไปดูกันแบบถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะแบบที่สองที่อยากจะแนะนำนะคะก็จะยังคงเป็นลายที่เป็นสองกษัตริย์ก่อนดีกว่านะคะปึ๊บนี่ค่ะซูมให้ดูกันเห็นชัดๆนะคะตัวนี้ก็จะเป็นลายแบบเม็ดดิสโก้นะคะแล้วก็สลับสีสามเม็ดหนึ่งสีสามเม็ดหนึ่งสีสลับกันไปตลอดทั้งวงเลยนะคะค่อนข้างสวยแล้วก็ตันพอสมควรเลยสำหรับวงนี้ก็จะเวลาสวมใส่แล้วจะดูไม่ใหญ่นะคะก็จะ สำหรับคนที่แบบชอบลายตันๆหน่อยนะแล้วก็ใส่แล้วก็จะดูไม่เหมือนทองนิดนึงนะคะสำหรับวงนี้ก็เส้นผ่าศูนย์กลางนะคะก็จะอยู่ที่ ห้าจุดห้า เซนติเมตร ก็เหมาะสำหรับคนประมาณข้อมือ สิบหก ถึง สิบเจ็ด เซนติเมตรนะคะถึงจะใส่แล้วพอดีถ้าอย่างข้อมือโอเนี่ยจะค่อนข้างเล็กเกินไปนิดนึง เดี๋ยวลองสวมใส่ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ก็เข้าด้านข้างเหมือนกันนะคะ ส่วนใหญ่แล้วกำไลเนี่ยถ้าถ้าแนะนำก็คือให้เข้าด้านข้างของข้อมือนะคะ ฟึบเข้าอย่างนี้ ปึ๊บ ด้านข้างแล้วก็สับเข้ามานะคะ แล้วก็บิดด้านหน้าให้เรียบร้อย เวลาสวมใส่แล้วเนี่ยกำไลจะไม่ค่อยเสียทรงง่าย นี่ค่ะ ปึ๊ด โอเค แล้วก็ติดตะขอให้เรียบร้อยนะคะ เวลาเอาออกก็เช่น เอาออกด้านข้างเช่นกันนะคะ จะได้ไม่เสียง่าย ตะขอก็จะเป็นลักษณะของตัว S แบบนี้ นี่ค่ะ ไปดูกันแบบถัดมานะคะ เป็นแบบเรียบๆ แล้วก็มีแต่งลวดลายนิดนึงนะคะ เป็นลายเกลียวตลอดทั้งวงเลย น้ำหนักทองอยู่ที่หนึ่งบาท อย่างวงนี้เนี่ยก็ยังคงส่วนใหญ่แล้วกำไลหนึ่งบาทเนี่ยที่ร้านก็จะเหมาะสำหรับคนข้อมือประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด นะคะ วงนี้หลอดก็ไม่ใหญ่นะคะ เวลาสวมใส่ออกมาก็ดูเล็กๆ หลอดประมาณ สามมิลครึ่ง นี่ค่ะ หน้าหน้าของกำไลนะคะ ใส่สักสองสามวงก็กำลังสวยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตะขอติดแบบนี้ ตะขอตัว S นะคะ วิธีเปิดก็เปิดเหมือนเหมือนเราใส่ข้อมือเลยค่ะ นี่ค่ะ จึ๊ก เปิดออกมา ง่ายๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวดึงออกมาให้ดูไกลๆนิดนึงนะคะ แล้วเขาก็จะมีบานพับอยู่บริเวณนี้นะคะ เปิดปิดได้ ใส่เข้าไปที่ข้อมือนะคะ เดี๋ยวลองรีวิวตอนสวมใส่ข้อมือให้ดูด้วย อึ๊บ นี่ค่ะ ใส่ออกมาก็จะประมาณสวยๆแบบนี้ ใส่สักสองสามวงนะคะ กำลังสวยดี นี่ค่ะ ไปดูแบบที่สี่กันดีกว่าค่ะนะคะ แบบนี้เพื่อนๆอาจจะเคยได้เห็นกันบ้างแล้วเนาะ แล้วก็ช่วงนี้ก็อยากจะบอกว่าที่ร้านมีนะคะ แบบต่อมาคล้ายๆกันค่ะ ก็จะเป็นแบบเกลียวเหมือนกัน แต่ว่าเป็นแบบเกลียวที่ถี่กว่านิดนึง ซึ่งวิธีการสวมใส่วงนี้อาจจะไม่ได้รีวิวให้ชมนะคะ เพราะว่าใส่เหมือนกับวงเมื่อสักครู่นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูลายกันนิดนึง อ่า ลายก็จะเป็นแบบพันเกลียวนะคะ แบบนี้ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าตัวเกลียวเนี่ยค่อนข้างแบบเป็นตันๆนะคะ ลักษณะคือประมาณสักกี่มิลเองอะ เนี่ย ไม่หน้ากว้างก็อยู่ที่ประมาณสัก สองมิลครึ่ง สามมิลเองนะคะ ค่อนข้างเล็ก สวมใส่ออกมาก็จะดูไม่เวอร์มากเกินไปค่ะ สำหรับวงนี้ก็น่าจะเหมาะสำหรับคนข้อมือสัก สิบหก นะคะ เนี่ยค่ะ บานพับเปิดปิดก็ดูแข็งแรงดี ปึ๊บ นี่ค่ะ ให้ดูใกล้ๆ โอเค ถัดมามาดูเป็นพวกงานลาย สุโขทัยกันนิดนึงดีกว่า ตอนนี้เราก็จะมีแบบตัวนี้นะคะ จะเป็นงานแบบ เขาเรียกว่าเป็นหลอดกำไลแบบตันๆเลยนะคะ นี่ ปึ๊บ อ่า ซูมให้ท่านผู้ชมได้ชมได้เห็นลวดลายกันหน่อยสิคะ อ่า นี่ค่ะ อ่า ก็จะมีสีแดงมาสองวง แล้วก็มีสีเขียวมาด้วยหนึ่งวงค่ะ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ความขนาดความยาวข้อมือนะคะ ก็ยังอยู่ที่ สิบหก เนาะ แต่อันนี้ สิบเจ็ด ไม่น่าจะใส่ได้ค่ะ จะน่าจะเหมาะสำหรับคนข้อมือ สิบห้าจุดห้า กับ สิบหก ก่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นงานลงยาเม็ดกลมสีเขียว แล้วก็สลับด้วยเหมือนกับวงเดือยนะคะ แล้วก็เม็ดเกลี้ยง มีลายดอกพิกุลเบาๆนิดนึงนะคะ ตรงท่อนี้ นี่ค่ะ ส่วนขาขาของกำไลเนี่ยก็จะเกลี้ยงๆเลย นะคะ แล้วก็ตัวชื่อ เอ่อ ตัวล็อกก็จะเป็นแบบตะขอ นี่ค่ะ นะคะ สวยๆแบบนี้ นี่ค่ะ อ่า สวมใส่ก็เหมือนกับกำไลวงเกลียวเมื่อสักครู่เลยนะคะ จึ๊ก อ่า เราไปดูลายต่อไปกันที่เป็นสีแดงเนาะ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวของตัวสีแดงกันนิดนึง นี่ค่ะ อันนี้เป็นเม็ดของสีแดงเงาๆแบบนี้เลยนะคะ จึ๊บ สวยมาก โอเค ไปดูอีกแบบหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่ไม่ชอบงานลงยา ก็จะมีเป็นแบบตัวเรียบๆมาด้วยค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบเรียบๆ ขาก็จะเป็นลายเงาๆเกลี้ยงๆนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบอะไรที่ดูแบบเรียบง่ายนิดนึง แล้วก็มีการพ่นทรายเบาๆให้แบบดูมีมิติมากขึ้นนิดนิดเดียวพอเนาะ สำหรับคนที่แบบชอบงานเรียบๆสักหน่อย นี่ค่ะ วงนี้ก็หนึ่งบาท เหมาะสำหรับคนข้อมือประมาณ สิบห้าถึงสิบหก นะคะ นี่เลย โอเค ถัดมาลายหนึ่งบาทกำไลค่ะ จะเป็นลายตะปูนะคะ นี่ค่ะ แต่วงนี้เนี่ย ถ้าตอนนี้ที่หน้าร้านยังเหลืออยู่นะคะ ก็จะเป็นแบบสำหรับคนข้อมือสักประมาณ สิบแปด นี่ค่ะ สิบแปด นิ้วนะคะ จะมีเหลือแต่วงใหญ่เท่านั้นนะคะ วงเล็กหมด ซึ่งเดี๋ยวก็อาจจะมีเข้ามาเพิ่ม นี่ค่ะ จะเป็นกำไลแบบเกลี้ยงๆเงาๆนะคะ หลายๆคนก็จะบอกว่าใส่พวกงานลายตะปูอะไรประมาณนี้เหมือนแบบ เอ่อ แบบเพิ่มความมั่นคง ความแข็งแรงให้กับ ชีวิตอะไรประมาณนี้แก้เคล็ดถือเคล็ดกันนะเนาะ วิธีการเปิดปิดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นงานมีสปริงล็อกด้านข้างนะคะ งัดสปริงขึ้นนิดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นล็อกชั้นที่หนึ่ง นะคะ แล้วก็กดปุ่มลงไปเปิดเพื่อที่จะเปิด ออกมา วึบ เห็นไหมอ่ะ ยกออกจากกันนะคะ มันจะเป็นกล่องสปริงแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วเวลาใส่ใช้ใส่สวมใส่เนี่ยก็เข้าข้อมือด้านข้างเหมือนเดิมค่ะ แต่วงนี้มันจะใหญ่ใหญ่เกินข้อมือเราไปนิดนึง นะคะ วิธีการปิดก็ง่ายๆเลยค่ะ ตัวนี้กำไลเปิดปิดง่ายๆ ก็จะเป็นลักษณะคือเสียบเข้ากล่องไป ฮึบอ่าเดี๋ยวให้เพื่อนๆเห็นก่อนเสียบเข้ากล่องไปนะคะหนึ่งชั้นป๊อก มันจะมีเสียงนิดนึงแล้วก็ปิดลิ้นสปริง เข้ามาเพื่อที่จะล็อกนะคะตัวนี้มันก็จะเป็นงานแบบล็อกสองชั้น นี่ค่ะใส่แล้วก็จะรู้สึกแบบมั่นคงมากขึ้นนะคะ ต่อมาแนะนำเป็นกำไลตัวนี้นะคะตัว H นะคะน่ารักมากเลยนะคะตัวนี้จะเป็นลักษณะคือเป็นกำไลทรงตัว C นิดหนึ่งไม่มีตัวล็อกนะคะวิธีใส่ก็เหมือนกันค่ะเหมือนกับวงแรกเลยเสียบเข้าด้านข้างแล้วก็สวมใส่เข้าไปแบบนี้นะคะค่อนข้างจะฟรีสไตล์นิดนึงแล้วก็สามารถปรับไซส์ได้เลยนะคะให้เข้ารูปตามข้อมือของเรานะคะ ตัวนี้ก็ตัว H ตัวนี้เขาก็จะทำมาเป็นแบบสีแบบสองกษัตริย์ด้านหน้าก็จะเป็นแบบงานตัดลายตัวนี้ไม่ใช่งานฝังเพชรนะคะเดี๋ยวจะซูมให้ผู้ชมได้ชมกันจะเป็นงานแบบตัดลายในตัวนะคะแล้วเวลาเขาเขาเขาถูกตัดลายจนเงามากๆเหมือนถูกฝังเพชรเอาไว้เลยค่ะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นแบบเล่นสีลายนะคะเป็นสองกษัตริย์ ส่วนบริเวณท้องเนี่ยก็จะเป็นเงาเงาแถมแอบมีนิดนึงนะคะในส่วนของตรงนี้ มีเล่นสีให้ด้วยนะคะทั้งสองฝั่งเลยฟึบ ขยับนิดนึงนี่ค่ะ แอบเล่นสีให้ให้ด้วยนะคะน่ารักมาก ก็จะเป็นกำไลแบบแบนๆตันๆนิดนึงค่ะ นี่นะคะ สวยงามนะคะสำหรับวงนี้ก็หนึ่งบาทเช่นกันก็ข้อมือที่เหมาะสมแล้วก็ใส่กำลังสวยที่โอว่านะน่าจะประมาณสัก สิบห้าถึงสิบหกนะคะถ้าสิบเจ็ดเนี่ยใส่เข้าไปแล้วเดี๋ยวตรงเนี้ยมันจะห่างมากเกินไปแล้วก็จะดูไม่สวยงามนะคะมาดูกำไลอีกแบบหนึ่งอะตัดอารมณ์กันนิดนึงนะคะก็จะเป็นแบบงานตอกลายลงยาตัวนี้จะเป็นหลอก จะเป็นงานแบบตอกลายคล้ายๆตะกร้าสานเนาะแล้วด้านหน้าก็จะเป็นแบบแปะ ให้มันดูน่ารักน่ารักไว้นิดนึงนะคะเป็นแบบลายดอกไม้ลงยานี่ค่ะ วงนี้จะเหมาะสำหรับคนข้อมือสักประมาณสิบหกถึงสิบ สิบหกจุดห้าขึ้นไปดีกว่า สิบหกจุดห้าถึงสิบเจ็ดจุดห้านะ เดี๋ยวโอจะซูมลายให้ดูเขาจะเขาจะเป็นลายที่แบบเหมือนสานกำไลแบบนี้เลยนะคะด้านหลังก็จะเป็นแบบไม่มีตัวล็อก นี่ค่ะไม่มีตัวล็อกเนาะงานค่อนข้างละเอียดมากเลยนะคะรีวิวแบบให้ดูทุกอนูเลย นี่ค่ะแล้วก็ตัวลงยาเนี่ยจะเป็นแบบ ลงยาสีขาวชมพูนะคะแล้วก็มีเกสรดอกไม้ด้วยนะคะตัวนี้วิธีการสวมใส่เสียบเข้าด้านข้างเหมือนกันค่ะง้างออกเล็กน้อยพอนะคะไม่ต้องง้างเยอะเอาให้เขาแบบเข้าไปพอดีไม่ต้องง้างจนสุดจนเสียทรงอะไรประมาณนี้เดี๋ยวจะทำให้แบบเราดัดทรงของกำไลยากนะคะสวมใส่ออกมาก็หวานเนาะลายน่ารักมากๆนี่ค่ะ โอเค วิธีการถอดเช่นเคยค่ะก็ออกออกด้านข้างเหมือนกันเราจะได้ไม่ต้องไปง้างด้านไม่ไม่ต้องไปง้างทรงของกำไลเยอะมากเกินไปค่ะ ตัวถัดมาแนะนำลายอะไรดีมากันสักประมาณสักสิบลายและน่าจะถูกใจกันไปหลายลวดลายเนาะเดี๋ยวอันนี้เราจะมาแนะนำพวกงานลายแบบหน้าแบนๆบ้าง แนะนำไปทีเดียวเลยเนาะแล้วก็อันนี้ด้วยก็น่ารักดีนะคะ กำไล พวกนี้ก็จะเป็นแบบหน้าแบนๆนะคะ วงแรกก็ตัวนี้จะสำหรับคนข้อมือเล็กนะคะวงที่ถืออยู่ในกล้อง ตรงกลางก็จะเป็นแบบพ่นทรายแล้วก็ขอบจะเล่นสีทองคำขาวให้นะคะส่วนพลิกมาอีกด้านหนึ่งตัวนี้เก๋มากคือใส่ได้สองหน้าเลยอีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นแบบงานตัดลายสวยๆแบบนี้นะคะทรงก็จะเป็นทรงกลมเป๊ะๆด้านข้างมีการตัดลายให้ด้วยสวยมากเลยนะคะสำหรับวงนี้สำหรับคนข้อมือสักประมาณสิบห้าใส่ได้สิบหกไม่ได้แล้วนะคะวงนี้ต้องบอกเลยว่าเล็กมากสิบสี่ถึงสิบห้าใส่จะดีกว่าค่ะน้ำหนักทองวงนี้อยู่ที่หนึ่งบาทนะคะแล้วก็จะวัดเส้นผ่าศูนย์กลางให้ผู้ชมได้ชมกันนิดนึงก่อน เนาะที่บอกว่ามันเล็กมากเพราะว่ามันไม่ถึงห้าเซนติเมตรนะคะเส้นผ่าศูนย์กลางส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาลูกค้าถามเรื่องของ เอ่อจะซื้อกำไลอะไรประมาณนี้ก็จะแนะนำให้ลูกค้าวัดหน้าข้อมือนะคะเพราะว่าเอ่อเวลาเราสวมใส่แล้วเนี่ยตรงในส่วนของตรงนี้มันจะต้องเข้าไปอยู่ตรงหน้าข้อมือให้ได้นะคะวิธีการวัดนะคะเราก็วัดแขนเราปกตินี่เลยค่ะเราก็วัดอย่างนี้ เอาไม้บรรทัดวัดเลยนะคะซึ่งแบบตรงเนี้ยถ้าเราวัดตามจริงของของแอดมินเนี่ยของโอเนี่ยที่รีวิวอยู่นะคะก็จะอยู่ประมาณ สี่จุดห้า สี่จุดห้า กว่าๆนะคะซึ่งเวลาเราสวมใส่จริงเนี่ยก็ควรจะเผื่อขนาดให้กำไลกว้างกว่าข้อมือเราจริงเนี่ยสักประมาณสองมิลสามมิลนะคะใครชอบหลวมก็สักสามมิลใครชอบสบะใครชอบพอดีพอดีก็สักสองมิลสามมิลกำลังดีอะค่ะแต่ถ้าชอบหลวมมากๆหน่อยอยากใส่สบายๆหน่อยให้มันกิ้งๆทิ้งๆเลย ก็สักประมาณข้างละสี่มิลแล้วแต่ความชอบนะคะ อ่ะ มาดูลายถัดไปนะคะของหนึ่งบาทก็จะเป็นลายเราอันนี้ขอเรียกลายว่าลายเหลี่ยมลุ้งนะคะตัดลายแบบคล้ายๆลายเหลี่ยมลุ้งค่ะแล้วก็ สองชั้นนะคะ วงนี้จะวงใหญ่นะคะน้ำหนักทองอยู่ที่หนึ่งบาท นี่ค่ะตัวล็อกก็สวยตัวล็อกก็ดีตัวนี้เป็นตัวสปริงล็อกสองชั้น นะคะตัวที่ถืออยู่นี้เส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่เดี๋ยวลองวัดกันดูนิดนึงดีกว่า นะคะตัวนี้ค่อนข้างวงใหญ่ค่ะหกเซนติเมตรนะคะคิดว่า บางบางทีหนุ่มๆก็สามารถใส่ได้ด้วยนะคะหรือว่าคนที่ข้อมือสักสิบแปด สิบเจ็ดครึ่งอะไรประมาณนี้โอคิดว่าสำหรับวงนี้น่าจะใส่ได้ ต่อมาอ่าเรามีแบบเดียวกันเนาะ สองวง นี่ค่ะ เนาะใครชอบใส่แบบสองสามวงหลายๆวงอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำค่ะ แล้วก็ลายต่อไปอันนี้เรียกว่าลายอะไรดีอะเนาะ ลายมันเยอะมากจนเรียกไม่ถูกนะมันก็จะดูแบบเงาๆแล้วด้านข้างก็จะตัดลายแบบเหลี่ยมลุ้งนิดนึงค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบตัดลายเงาๆแต่ว่าตัดเหลี่ยมๆนิดนึงค่ะ แล้วก็ตัวล็อกสองชั้นนะคะสำหรับกำไลวงนี้ เปิดปิดนี่ค่ะเปิดปิดแบบนี้ แล้วก็กำไลวงนี้จะอยู่ที่ขนาด ห้าจุดสาม นะคะก็สำหรับคนข้อมือสัก สิบห้าถึงสิบห้าจุดห้า ค่ะ วงถัดมาคล้ายๆวงแรกที่เราวงแรกของชุดนี้ที่เราแนะนำไปก็คือเอ่อวงนี้มันจะเป็นตัดลายกลมๆนะคะเงาๆทั้งวงเลย เอ่อลักษณะการตัดลายแบบนี้นะคะค่อนข้างจะเล่นไฟสูงพอสมควรเลยนะคะนี่ค่ะ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นแบบเงาๆทรงกลมเป๊ะๆเลยค่ะไม่ไม่มีตัดลายอะไรใดๆนะคะอันนี้สำหรับคนที่ชอบเรียบๆแล้วก็ชอบให้แบบ เล่นไฟนิดหนึ่งนะคะแล้วก็แบบไม่ชอบหน้ากว้างเกินไป ต่อไปดูเป็นลายอะไรกันดีอ่ะเหลี่ยมลุ้งเลยนะคะตัวนี้จะเป็นลายเหลี่ยมลุ้ง ลายเหลี่ยมลุ้งแบบชั้นเดียวนะคะเมื่อสักครู่ตัวนี้จะเป็นเหลี่ยมลุ้งเหลี่ยมลุ้งสองชั้น นี่ค่ะมันจะต่างกันนิดนึงนะคะวิธีการล็อกก็ใช้ตัวล็อกเหมือนกันเป๊ะเลย นะคะสำหรับวงนี้ที่ถืออยู่เหมาะสำหรับข้อมือสิบหกเซนติเมตรค่ะ นี่นะคะโอเค ไปดูแบบอื่นกันบ้างดีกว่า เอ่อเป็นกึ่งกำไลบ้างนะคะ นี่ค่ะตัวนี้จะเป็นงานกึ่งกำไลค่ะ หลอดเนี่ยจะเป็นหลอดแบบ ลายตัดลายเกลียวนะคะเนี่ยค่ะคล้ายๆกันแต่ตัวนี้มันจะเป็นแบบ เอ่อมีตรงกลางเป็นตุ้งติ้งด้วยนะคะแต่ว่าตัวตัวส่วนของหลอดอะคล้ายๆลายเดียวกันตัดลายคล้ายๆกันเลย นี่ค่ะ เนาะก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะแล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นกึ่งกำไลซึ่งจะใช้ตัวตะขอแบบเดียวกับสร้อยข้อมือ นะคะซึ่ง หลายๆท่านก็ชอบแบบนี้เพราะว่าเหมือนกับว่าพอใส่แล้วมันดูแบบ หลุดยากกว่าอะไรเงี้ยเนาะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นการตัดลายของกำไล นะคะตัวนี้ห้อยถุงทองสองถุงแล้วก็เหมาะสำหรับคนข้อมือสักประมาณ เดี๋ยวขอลองเทียบกับข้อมือตัวเองก่อนนะคะ สัก สิบห้าจุดห้า ถึง สิบหก ค่ะสำหรับเส้นนี้ นะคะลายสวยๆอีกหนึ่งลายที่แนะนำเลยนะคะเป็นแบบกึ่งกำไลนะคะมีห้อยตุ้งติ้งถุงทอง แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะคะเป็นแบบเดียวกันเลยแต่ว่าตุ้งติ้งต่างกันนิดเดียวนะคะเป็นตุ้งติ้งถุงทองกับ กิมตุ้งนี่ค่ะ เนี่ยค่ะลายจะต่างกันนิดเดียวต่างกันตรงที่ตัวห้อย นี่นะคะ นี่โอเค แล้วก็เดี๋ยวขอไปแนะนำอีกสักลายสองลายนะคะแล้วก็จะลากันไปกับคลิปนี้แล้วอีกคลิปหนึ่งอีกอีกลวดลายหนึ่งนะคะก็จะแนะนำเป็นลายนี้ น่ารักมากนะคะเป็นกำไล ลายดอกเอ่อลายใบ cover นะคะซึ่งตัวนี้เขาจะเป็นแบบกำไลไม่มีตัวล็อกนะคะเดี๋ยวให้มองมุมมองดูมุมมองด้านข้าง นี่ค่ะไม่มีตัวล็อกนะคะแล้วก็ด้านหน้าจะเป็นแบบลงยาสีขาวกับลงยาสีดำค่ะ แล้วข้างนึงเนี่ยจะเป็นงานฝังพลอยนะคะ อันนี้สองวงนะจ๊ะวงละหนึ่งบาทนี่ค่ะ ฝังพลอยเดี๋ยวให้ดูว่าเขาฝังแบบละเอียดถี่ยิบแค่ไหนนะคะนี่ ฝังฝังถี่มากๆนะคะ กลีบละประมาณเจ็ดเม็ด ก็ราวๆสี่กลีบก็ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเม็ดนะคะอีกด้านหนึ่งจะเป็นฝั่งจะเป็นงานลงยาแล้วก็ลงยาตัวนี้จะเป็นลงยาแบบเงาเงามันๆเลยนะคะ แล้วก็หลอดของกำไลก็จะเป็นลักษณะเงาเงาเกลี้ยงๆแบบนี้เลยค่ะสำหรับคนเดี๋ยวปัจจุบันเนี่ยแบบลวดลายค่อนข้างจะค่อนข้างจะแฟชั่นมากๆเลยนะคะวิธีการสวมใส่ตัวนี้ง่ายมากแล้วก็เขาทำมาเพื่อที่จะไว้ใส่ใช้งานแบบลักษณะนี้เลยนะคะก็คือบิดด้านข้างแล้วก็ดีดกลับบิดด้านข้างแบบนี้แล้วก็เอาข้อมือใส่เข้าไปนะคะปึ๊บดีดกลับ นี่ค่ะ แล้วก็บิดกลับเล็กน้อยให้กลับเข้ามาคู่กันหรือแบบถ้าใครอยากจะใส่แบบดีไซน์นิดนึงนะคะก็ บิดให้มันไขว้กันเล็กน้อยอย่างเงี้ยค่ะใส่คู่กัน เนาะ ใส่ออกมาประมาณนี้ นะคะ อ่าหรือจะบิดให้แบบคู่กันกลับเข้ามาวิธีการถอดนะคะสามารถถอดได้ด้วยคนคนเดียวไม่ต้องแบบอย่างบางทีหลายคนบอกว่าไม่อยากซื้อกำไลเพราะว่ามันใส่แล้วก็ถอดยากอะไรประมาณนี้ตัวนี้ถอดง่ายค่ะถอดแค่นี้เลยแล้วก็บิดกลับ เห็นไหมคะปึ๊บแค่นี้ ไม่เสียทรงด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเรารู้วิธีการใส่ใช้งานกำไลเนี่ยคือหลายๆท่านนะอย่างที่บอกว่าไม่ไม่ค่อยชอบใส่กำไลเพราะว่ามันชอบเสียทรงแต่ว่าถ้าเรารู้วิธีการใส่ใช้งานที่ถูกต้องนะคะเราจะแบบว่าสามารถรักษา เอ่อสินค้าผลิตภัณฑ์หรือว่าเครื่องประดับของเราเนี่ยให้ได้แบบ อยู่สวยงามตลอดเวลาใช่ไหมคะเดี๋ยวอันนี้จะลองใส่สีขาวให้ชมด้วยนะคะวิธีใส่ก็ง่ายๆค่ะตัวนี้แค่ผลักง่ายๆเลยค่ะ ผลักแล้วก็เห็นไหมคะดูด้านข้างเนาะอ่ะเนี่ยค่ะแล้วก็เสียบเข้าด้านข้างแล้วดันกลับ ปึ้ง ใส่สองวงก็สวยนะคะตัวนี้จะเป็นสีขาวแล้วก็ข้างหนึ่งสีขาวข้างหนึ่งสี ข้างหนึ่งเป็นฝังพลอย เดี๋ยวเรามาใส่อีกวงหนึ่งจริงๆแล้วอ่ะ อยากให้ซื้อสองวง <laughs> เพราะว่าใส่สองสีแล้วก็เข้าไปแล้วแบบเป็นลายแบบสี่ดอกจะสวยมากนะคะแล้วก็ใส่สลับข้างกันแบบเนี้ยน่ารักดี ค่ะอยากแนะนำนะคะ เส้นละบาทเนาะ เนี่ยน่ารักแต่ว่าข้อมือโอเล็กไปนิดนึงอันนี้จะเหมาะสำหรับคนข้อมือสักประมาณสิบหก นะคะจะใส่สวยมากๆเลยเนี่ยค่ะก็สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวแนะนำกันแค่นี้หอมปากหอมคอกันก่อนแล้วเดี๋ยวสำหรับคลิปหน้ายังไงก็จะนำลายสวยๆมาแนะนำให้ได้ชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้คลิปกำไลหนึ่งบาทก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ถ้าเกิดว่าชอบก็ชวนเพื่อนมาชมคลิปแล้วก็รีวิวจากทางร้านเราบ่อยๆนะคะก็จะมีลายสวยๆมาให้ชมกันแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ